ชีวประวัติสุนทรภู่ไปอ่านดูเนี่ย จะพบว่านักวิชาการหลายท่านมองไม่เหมือนกัน บางบางท่านบอกว่าพอรัชกาลที่สามขึ้นแล้วท่านไปบวช ทีนี้มีบางท่านมองว่ามีช่วงที่ท่านสึก แล้วกลับไปบวชใหม่ เพราะฉะนั้นพี่ก็จึงเลือกช่วงที่มีท่านสึก
การที่ผมเองได้มารับบทเป็นสุนทรภู่ที่เปรียบเสมือนกับไอดอลของผมเนี่ยนะครับก็รู้สึกว่าก็ไม่ได้ง่ายเลยนะครับถึงแม้ว่าเราจะรู้จักชีวิตของท่านเนี่ยพอสมควรแล้วแต่ว่าพอเรามารับบทเป็นสุนทรภู่เนี่ยนะครับตัวละครตัวนี้ในเรื่องอ่ะจะไม่รู้อนาคตตัวเอง
สุนทรภู่เขาเตรียมงานมาดีเหลือเกิน เวลาเขาท่องอะไรเนี่ยนะกับคนที่อยู่ข้างๆตัวเนี่ย ต้องบอกเขาว่าท่านผู้เนี่ยท่านเป็นคนมนุษย์ที่อยู่ในน้ำอยู่ในเรือจริงๆเลยอยู่ในเรือแล้วต้องตะโกนตลอดเวลา <laughs> อย่าว่าว่า บอกตรงนี้เราลดลงหน่อยได้ไหมครับแล้วเดี๋ยวไปตะโกนในเรือเขาก็หัวเราะชอบใจ
ทีนี้สุนทรภู่กับคุณพุ่มจะจะรู้จักกันไหมรู้จักแน่นอน เพราะสังคมตอนนั้นนะคับแคบมาก กรุงเทพเนี่ยมีแบบไฮโซหรือว่า elite อยู่ไม่กี่คน ซึ่งคนพวกนี้อยู่ในวังมาด้วยกัน คนร้องเพลงเก่งก็มีอยู่แค่นี้ คนเล่นปี่เก่งก็ต้องคนนี้อะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นสุนทรภู่ไม่ได้แบบ ยากไร้สิ้นไร้ไม้ตอกเลยอ่ะ พี่ก็เล่าให้พระปิ่นเกล้าตอนนั้นที่ยังไม่ได้เป็นพระปิ่นเกล้าเนี่ยก็ดูแลสุนทรภู่อยู่ห่างๆอืม